สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าได้มีโอกาสมากราบนมัสการปู่อนันตนคราชนะคะ เป็นพญานาคที่สถิตอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะแม่ค้าเองก็ยังได้มีโอกาสเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งแม่ค้าเองอะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ แต่แปลกมากเลยค่ะ มัน มันไม่ติดนะคะ มันไม่ได้ภาพอย่างที่ตั้งใจ ไม่เป็นไรนะคะ ดูภาพนิ่งไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ไปกราบนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้มีเสื้อสวยๆนะคะ ตามไปดูได้เลย ไปแล้วค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเสื้อสวยๆของอินกะออยนะคะ แม่ค้าขออนุญาตเท้าความถึงที่มาที่ไปว่าเออทำไมถึงนับถือองค์พญานาคนะคะ แม่ค้าเนี่ยเป็นลูกอีสานเกิดที่ลุ่มแม่น้ำโขงด้วยนะคะ แล้วก็มีความนับถือเลื่อมใสศรัทธาองค์พญานาคมาตั้งแต่พ่อแม่รุ่นคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายเลยปลูกฝังเรามา และมีโอกาสแบบว่าไปเรียนหนังสือเลยเนี่ยไปอยู่ไกลๆจากครอบครัว แม่ก็จะให้องค์พญานาคเป็นเนี่ยเนี่ยเหมือนที่แม่ค้าห้อยอยู่เนี่ยไว้บูชาเราก็เอาไว้กราบไหว้เวลาระลึกนึกถึงหรือว่ามีความทุกข์ท้อใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ค้าก็ไหว้อันหนึ่งคือเงินติดกระเป๋าไม่มีเลย มองไปที่น้ำโขงแล้วก็จะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านเลยและลึกถึงท่านเลยว่า ขอให้เราขายของดีๆประสบความสำเร็จ หาเช้ากินค่ำอ่ะไม่อยากเป็นแบบนี้มันไม่มั่นคงเลย ไม่รู้ว่าวันหนึ่งขายไม่ได้ก็ไม่มีเงินวันไหนขายได้ ใช้ใช้ไปก็หมดอะไรเงี้ย จนทุกวันนี้ค่ะแม่ค้าก็ตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดได้ทุกวันนี้ด้วยความที่บูชาองค์พญานาคนะคะแม่ค้าก็เลยมีความเลื่อมใสศรัทธาท่านมากอธิษฐานอะไรก็จะอธิษฐานขอกับท่านนะคะ เป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลนะแต่ไม่ใช่ว่าแม่ค้าเองอธิษฐานแม่ค้าก็พยายามคือทำด้วยไม่ใช่อธิษฐานขออย่างเดียวก็พยายามทำมาหากินด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีองค์พญานาคแบบนี้นะคะมา คือมาให้ให้กับใครที่นับถือพญานาคเหมือนแม่ค้านะคะ มาได้บูชานะคะ เพราะว่าแม่ค้าได้มาไม่เยอะนะคะ ก็จะเป็นพญานาค ประจำวันเกิดนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่อยากได้ประจำวันเกิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ยึดติดที่วันตัวนี้นะคะ เอามาให้บูชา อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่นี่ก็สีแดงนะคะ นี่สีเขียวอย่างเงี้ยนะคะ หรือตัวที่แม่ค้าใส่เองเนี่ยเป็นสีเขียว ตัวตัวในมือนี่เป็นสีฟ้า ตัวนี้มีเจ็ดสีเลยนะคะ นี่ถ้าใครเคารพศรัทธาในองค์พญานาคเหมือนแม่ค้าอยากจะเอาไปบูชานะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ เราจะมีสร้อยแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู ตัวนี้จะเป็นคริสตัลนะคะ เป็นคริสตัลเห็นไหมคะ ก็จะ มีสีแบบว่าตัวนี้จะไม่ไม่ขออนุญาตคละสีให้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะให้สีตรงกับ ตรงกับอ่าพลอยอะค่ะ เช่นว่าสีแดงก็อาจจะเลือกสีแดงให้กับคุณคุณนะคะ สีม่วงก็จะเลือกสีม่วงให้กับคุณคุณนะคะ เวลาที่เราใส่ไปเหมือนกับ ใส่กับผ้าไทยอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากันนะคะ เออสวยนะคะ ก็ทำให้เราดูดูมีภูมิฐานแล้วก็เหมือนมีอะไรยึดเหนี่ยวในใจนะคะ โอเคฝากไว้นะคะ พูดยาวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเสื้อกันดีกว่านะคะ คราวนี้มาถึงเสื้ออินกะออยนะคะ เสื้ออินกะออยเนี่ย ตัวนี้เป็นชุดที่ถ้าใครดูใต้คลิปนะคะ แต่จะบอกว่าเป็นลูกไม้ทั้งตัวเลยค่ะ สวยมากเป็นลูกไม้ที่มีความนิ่มมากเลยค่ะ แล้วมีความยืดหยุ่นด้วยคุณ ตั้งแต่มีผ้าลูกไม้มาก็ถือว่ารุ่นนี้ก็จัดว่าเป็นรุ่นที่นิ่มมาก มีมีความนิ่มมากนะคะ เป็นกระดุมหน้านะคะ อ่า เป็นกระดุมหน้าแบบนี้เลย แล้วก็คอเป็นคอบัวแบบนี้สวยน่ารักนะคะ มีความอ่อนหวานด้วย คอบัวมันน่ารักดีอะค่ะ กระดุมหน้าแล้วก็แขนก็เป็นแขนตรงนะคะ บานเล็กน้อยนะคะ เป็นแขนตรงแบบนี้สามส่วนนะคะ นี่เป็นทรงเข้ารูปนะคะ ด้านในก็ซับในด้วยผ้าลินินนะคะ ด้านหลังก็เป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ ลูกไม้ทั้งตัวเลยทั้งข้างหน้าข้างหลัง มีหลายสีค่ะรุ่นนี้นะคะ ไซส์เราก็จะมีตั้งแต่ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก ส่วนสีนะคะ มีหลากสีเลย เดี๋ยวคุณไปดูที่ภาพสไลด์เลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำแบบแม่ค้าใส่ สี อ่า ตัวนี้สีเขียวมิ้นท์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายสีเลยนะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้คุณทักมาแล้ว แม่ค้าขอแนะนำชุดก่อนหน้านั้น เป็นผ้า เป็นผ้าลินินนะคะ ก็จะมีลูกไม้ผสมอยู่ด้วยนิดหน่อย ตรงปก ตรงอก ตรงปลายแขนนะคะ รุ่นนี้ก็มีเป็นรุ่นเก่า ชุดน่าจะเป็นตัวนี้เป็นชุดที่สิบนะคะ ใครสนใจก็ยังมีของอยู่นะคะ สีมีเยอะ เดี๋ยวทำภาพสไลด์ให้ดู ส่วนชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รวมปลายทาง ถ้าโอนก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ หนึ่งวัน สองวันถึง ส่วนตัวนี้ หนึ่งพัน กับเก้าสิบ รวมปลายทาง ถ้าโอนก็ หนึ่งพัน กับสี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า เอามาให้ดูทรงมันเหมือนกัน โอเค ถ้าคุณชอบคุณดูภาพสไลด์นะคะ ได้แล้วก็ทักมา ส่วนใครที่อยากจะบูชาพญานาคนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ